เฮาอยากเห็นชูชกก็จะเห็นพระเวสสันดรก็เบิ่งใจเฮานะ นี่ชูชกนี่สิปั่นน้อยๆนะ พระเวสสันดรให้เบิดเลย แม่นบ่เนี่ย แม่นบ่ จิตหนึ่งหวงไว้โอ้ยบ่ได้เด้นี่ว่า เป็นแต่แซ่บแล้วว่าเฮาก็สิกินคือกันเพิ่นว่า บ่ให้ดอกเพิ่นว่ามันมีหน่อยเพิ่นว่า แม่นบ่เนี่ยถ้าไปเวสสันดรเห็นปุ๊บสิให้ท่านปุ๊บเนี่ยขณะจิตเดียวเอาให้เลย เอาไปไปเอาไปเอาไป เอานี่ให้เบิดเบิดโลด มันมีหรือไม่โอกาสที่ได้หลายอยู่มาเนี่ยจิตที่เป็นพระเวสสันดร จิตที่เป็นชูชก นี่ชูชกก็อยู่ในจิตใจของเฮาพระเวสสันดรก็อยู่ในจิตใจของเฮา เฮาอยากเห็นพระเวสสันดรกับชูชกเฮาก็เบิ่งเวลาจะเอาของให้คนนะ หวงไว้บ่ หรือเอาให้เบิด แม่นว่ามีบ่ มีบ่ มีบ่มีพระเวสสันดรเห็น 70% บ่ ฮะ หรือมีชูชกอยู่ 70% มันยัน 99% อยู่นี่เนาะชูชกนี่เนาะละความตนีมา ชีตังเมชีตังเมมา พระเจ้าพิมพิสารเอาทหารไปปราบโจร ปราบโจรไปพักจุบในป่า คนจันทานคนนึงนะ ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า ครอบครัว เรามีผัวกับเมีย ผัวกับเมีย แต่ว่ามีเสื้อผ้าอยู่ชุดเดียว มีผ้าใส่อยู่ชุดเดียว ถ้าบ่ได้จะออกจากบ้านนี่ต้อง ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่บ้าน พอที่ผู้ออกจากบ้านใส่ผ้าไป เพื่อบ่มีเสื้อผ้าเด้ มื่อนี้พระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองนั้น ก็เลยจะไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าผู้ผัวก็เลยใส่เสื้อผ้าไปผู้เมียก็เปลือยกายอยู่บ้าน เขาฟังเทศน์ไปหอนย่ำ ปฐมยาม ปัจฉิมยามมัชฌิมยามปฐมยามเนี่ยไปท่านปันไหน ฟังไปฟังมา มัชฌิมยาม หอนย่ำกลางดึกมาแล้ว เอ๊ะว่าเรา ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าซาบซึ้งเลย อยากให้ท่านเอาเสื้อผ้าให้บ่ว่านั้น ก็มีแค่เสื้อผ้าก็มีแค่ พื้นชุดเดียวนี้มันว่า เอาให้ดีกับ เอาให้ดีบ่หรือบ่ให้น้อมันว่า คิด50-50เลย พอฟังไปฟังมาเทศน์ก็สิจบแล้วตัดสินใจ เอาผ้านะ บูชาคุณพระพุทธเจ้า ย่างปีกออกจากโมไปก็ได้ถอดผ้านั้นออก นุ่งใบตองแท่นมาเนี่ย เอาผ้านั้นถวายกันเทศพระพุทธเจ้า แล้วดีอกดีใจแล้วบัดนี้ ดีใจแล้วบัดนี้บ่ได้สนใจเลยนะ ใส่ใบตองแท่นพอ ห้องไปนำชิทังเม ชิทังเมวันนั้นชิทังเมชิทังเมวันนั้น พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้ยิน เอา จะเอาทหารไปปราบโจรมาเพราะท่านได้ไปบัดคือชนะแล้วมันว่า ก็เลย ออกมาเบิ่งได้ยินเสียงเท่าในห้องชิตังเมชิตังเมวันนั้นชนะแล้วชนะแล้ววันนั้น พระเจ้าพิมพิสารก็เลยห้องมา ห้องก็มาเข้าเฝ้าเลยถามว่าชนะหยัง เราเลยว่า ชนะความตนีในใจของเจ้าของ จากฟังเทศน์พระพุทธเจ้าปฐมยามมัชฌิมยามปัจฉิมยาม บ่มีแนวท่านก็เลยท่านผ้าที่ ใส่นงมานะท่าน บูชาคุณพระพุทธเจ้า ก็เลยว่าจิตังเมนี่มีความหมายว่า ชนะใจเจ้าของ ใจหนึ่งมันตนีไว้ ที่เหนียวไว้ อีกใจหนึ่งเนี่ยอยากเอาให้พระพุทธเจ้าอยากถวายพระพุทธเจ้าบัดสุดท้ายมาบางเทศที่จบก็เลยตัดสินใจเลย ถวายผ้าชุดเดียวนะให้พระพุทธเจ้าพระเจ้าพิมพิสารชอบใจหลาย ก็เลยพระราชทานผ้า กำพ้นผ้าชาดกผ้าหยังตัวหยัง500 พับมา ให้ท้าวจันทานเนี่ย บ่ได้ผ้ามาเราก็บ่ถวายพระพุทธเจ้าพระสงฆ์อีกไปเลย บ่ได้ยินก็เอาให้มาเนี่ย มีเสื้อผ้าชุดเดียว เปิดคำผัวจะไปธุระเมียก็ต้องแก้ผ้าอยู่บ้าน หากเมียจะไปผัวก็ต้องแก้ผ้าอยู่บ้าน เลยสุดท้ายมากลายเป็นเศรษฐีไปเนี่ย นอนที่ตังเมเจตังเมมาคันเฮามีเนี่ย มันเมียบ่ให้บ่ได้แล้วว่า ใส่ในบ้านเด้จำมีความจำเป็นต้องใส่ เอาให้บ่ได้ เป็นให้ท่านด้วยความเชื่อความเลื่อมใสเนี่ย มีผ้าชุดเดียวนะถวายให้ซ้ำ ชนะความตนีห่วงแหนภายในใจของตนเอง มีจิตปราโมทย์ปีติสุข บันเทิงใจ ในการได้ให้ มาเบิ่งคำสอนพระพุทธเจ้าทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนา ข้อหนึ่งทาน สอนในสละแล้ว สละ เป้าหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้ปล่อยวาง สละปล่อยวางข้อหนึ่งนี่ผ้าปล่อยผ้าวางเลย สละทาน จาคะ สละออกไป นี่ข้อสองนี่งดเว้น เว้นโทษ ในการกระทำทั้งห้าประการ ปาณาติปาตายังไม่เป็นศีลอทินนาทานายังไม่เป็นศีลกาเมสุมิจฉาจารายังไม่เป็นศีลมุสาวาทายังไม่เป็นศีลสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเนี่ยยังไม่เป็นศีล ศีลจะปรากฏขึ้นเป็นบทสุดท้ายบทท่อนที่สองเวรมณีนะ งดเว้นจากการฆ่าเป็นศีลงดเว้นจากการลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์เป็นศีลงดเว้นจากการประพฤติผิดในกรรมเป็นศีลงดเว้นจากการ โกหกส่อเสียดเพ้อเจ้อด่าทอคำหยาบลามก เป็นศีลเหมือนงดเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมา ศีลจึงปรากฏขึ้น ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ความทุกข์ความเดือดร้อนความ เศร้าโศก ความเจ็บแค้นใจ งดเว้นโทษ ความสุขเลยปรากฏขึ้น เมื่อละบาปได้เท่านั้นนะ ก็จะเป็นบุญขึ้นทันทีเลยขณะที่ละบาปได้ ความเป็นบุญก็จะปรากฏขึ้น เรียกว่าสร้างกุศล สร้างบุญกุศล สร้างบุญสร้างกุศลนะ บุญก็คือความอิ่มใจนะความปราโมทย์ความเบิกบานใจเป็นว่าภาษาธรรมว่าปราโมทย์เป็นว่าไว้ อย่างว่าบุญคือความอิ่มใจ กุศลคือสติปัญญาว่าไว้ เมื่อได้ความปราโมทย์ ความปีติความสุข มันก็เกิดองค์รู้ขึ้น สุขสมาธิญาณพุทธิญาณทัศนะ ญาณรู้นะ คำว่าญาณความรู้ความรู้จริง ในกำลังของจิตมันอิ่มมันเบิกบาน มันมีความสุขเป็นตัวเร่งกำลังของสติแห่งความระลึกรู้เริ่มมากขึ้น เริ่มมากขึ้นนะเมื่อฟังต่อไปพระเจ้าประสงค์สาธยายธรรม ยกอุปมาอุปไมยขึ้นมาพิจารณาเทียบเทียบวันนี้ท้ายมันเรียกว่าการสร้างกุศล เมื่อทำแล้วจึงเรียกว่าบุญคือความอิ่มใจก็ได้กุศลคือปัญญาก็ได้นะ สองสิ่งนี้แยกกันอย่างนี้ เดี๋ยวว่าพูดรวมกันมาสร้างบุญสร้างกุศลหมดว่า ก็คือสร้างความอิ่มใจกำลังใจ บารมีแปลว่ากำลังใจ บารมีแปลว่ากำลังใจ เมื่อได้กำลังใจแล้วนี่ครับ สามารถเกิดกุศลคือเกิดปัญญาได้ กุศลแปลว่าปัญญากุศลมาจากคำว่ากุศโลบาย กุศโลบายนี่อุบายทำให้เกิดปัญญาการพิจารณา เมื่อท่านยกอุปมาอุปไมยใน เรื่องหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาอริยสัจสี่กรรมและผลของกรรมปฏิจจสุปาทบาท การหมุนไปตามวงล้อของวัฏจักร ทำให้เกิดความยินดีความพออกพอใจนะแล้วสิ่งที่ยินดีนั้นก็เป็นของไม่เที่ยงก็เป็นของเป็นทุกข์ ก็เป็นอนัตตา หาความยั่งยืนจีรังถาวรไม่ได้ หาความยั่งยืนหาความจีรังหาความถาวรไม่ได้นะ ปัญญามันคือเกิดปัญญานี่คือกุศลกุศลเรียกว่าปัญญา ถามว่าอกุศลก็เป็นฝ่ายความชั่วฝ่ายที่ทำให้เกิดความทุกข์ มีความโลภความโกรธความหลงมีราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ เรียกว่าฝ่ายอกุศลฝ่ายกุศลก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญญา และกำลังของกุศลก็คือบุญ คือความอิ่มใจ เนี่ยถ้าเมื่อเราได้บุญไปแล้วเนี่ยไม่ไปทำอะไรต่อ ไม่เอากำลังของบุญนั้นไปสนับสนุนตัวสติตัวปัญญาในการพิจารณาภาวนา ให้เกิดผลมีอานิสงส์มาก คือการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เมื่อเราไม่เอาบุญที่ปรากฏขึ้นแล้วนั้นไปทำประโยชน์อารมณ์บุญมันก็จะคลายออกไปแล้วก็กลายเป็นอารมณ์อื่นไป อุปมาเปรียบเสมือนได้เนื้อได้ปลามาแล้วไม่ไปทำอะไรต่อ ไม่ชำแหละไม่ตากแห้ง ไม่เอาไปต้มไปแกงไปทอด เอามาแล้วก็ได้มาแล้วก็ไปวางไว้เฉยๆไม่ทำอะไรต่อไม่นานเนื้อกับปลานั้นก็ต้องเน่า อารมณ์บุญมันก็ต้องดับไป เนี่ยถ้าเราไม่ตักตวงเอาอารมณ์บุญมาหล่อเลี้ยงสติปัญญาของเราให้เกิดความรู้ความเห็นได้อุปมาเปรียบเสมือนได้เนื้อได้ปลามา วางไว้เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยทำกินก็ไม่ทำยืดอายุอาหารให้นานขึ้นก็ไม่ทำสุดท้ายมาเนื้อปลานั้นก็เน่าทิ้งเสีย กลับกันกับบุคคลที่สร้างบุญสร้างกุศลมีความปราโมทย์ มีความเป็นปีติมีความเป็นสุขสนับสนุนสติปัญญาตนเอง น้อมลงมาในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยกำลังบุญที่มันมีอยู่แล้วจึงส่งเสริมให้สติปัญญามั่นคงขึ้น มีความรู้ความเห็นชัดเจนขึ้นพิจารณาได้นานขึ้นชัดขึ้น จนทั้งก้าวสู่การปล่อยวางได้ นั่นก็หมายถึงบุคคลที่ได้เนื้อได้ปลาได้บุญได้กุศลแล้วก็เอาไปต่อยอดต่อสนับสนุนสติและปัญญาให้ปรากฏขึ้น บุญคือเนื้อกับปลานั้นก็ไม่เน่าทิ้งเสีย สามารถทำประโยชน์อื่นได้อีก แต่ถ้าเราทำบุญแล้วไม่เอาไปทำประโยชน์ต่อ โดยการสนับสนุนสติปัญญาของตน มันก็เหมือนเนื้อปลาที่ได้ไปก็ไม่ทำอะไรต่อมันก็เน่าทิ้งเสีย เพราะทุกสิ่งอย่างมีการเกิดขึ้นและดับไป เหตุฉะนั้นจึงต้องผันเอากำลังของบุญ คือความปราโมทย์ความเบิกบานใจ นำไปสู่กำลังของการพิจารณากองสังขาร แต่ว่าประโยชน์อันสูงสุดจึงปรากฏขึ้น มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมชาติมากขึ้นจนทั้งว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองที่เราทุกข์เนี่ยเพราะ อยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามเหตุและผลของมันเอง เอาเราผ่อนไป